มาต่อกันที่ EP 4 ค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ยังวนเวียนไม่ไปไหนค่ะ ยังอยู่ในบรรยากาศรอบเมืองค่ะ ผู้คนก็เยอะค่ะ อากาศก็หนาวหนาวค่ะ วันนี้แดดก็ไม่มีลมก็แรงค่ะ แต่กลัวที่ไหนค่ะ หนาวมาแล้วก็หนาวกลับค่ะ เราไม่กลัวอยู่แล้วค่ะ นี่ก็เป็น รอบนอกของพระวิหารที่เรา เข้ามาค่ะ แต่ว่าข้างในนั้นเรายังไม่ได้เดินเข้าไปค่ะ เพราะว่าต้องซื้อตั๋วเข้าไปก็ขอเดินรอบนอกก่อนแล้วกัน อันนี้ตอนรอบเช้าคนก็เยอะค่ะ ต้องหลบเข้ามาอีกซอยหนึ่งค่ะ เพราะว่าอีกซอยนึงคนเยอะมากจริงๆ วันนี้ก็นักท่องเที่ยวไม่รู้ว่ามาจากไหนค่ะ เยอะมากจริงๆค่ะ นี่ก็เป็นรอบเมืองของเขาค่ะ บ้านเมืองเขาสวยงามค่ะ แปลกตาดีค่ะ แล้วก็เป็นตึก เป็นตึก เป็นเหมือนปูนเหมือนอิฐสักอย่างค่ะ ก็สไตล์ของฝรั่งเศสค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมอยู่หน้าพระวิหารค่ะ โรงแรมก็จะมีธงชาติของอเมริกาแล้วก็อังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสค่ะ ก็อยู่หน้าของพระวิหารเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าที่จะเข้าไปค่ะ เข้าไปในโบสถ์เข้าไปด้านหน้านี้ไม่เสียเงินเข้าไปค่ะ สามารถเข้าไปได้ฟรีค่ะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนี่เราจะต้องเสียบัตรเข้าไปค่ะ เพื่อเป็นการ เข้าไปชมด้านใน แต่ว่าไม่ได้เข้าไปค่ะ เพราะว่ามันต้องจ่ายค่าบัตรก็ไม่อยากจ่ายเนาะ แล้วก็ขอชมรอบๆเมืองก็พอค่ะ นี่ค่ะผู้คนนักท่องเที่ยวก็ต่างถ่ายรูปค่ะ เราก็ไม่พลาดที่จะถ่ายค่ะ รูปสวยไหมคะ เห็นไหมเมืองสวยค่ะ บรรยากาศสวยงามค่ะ นี่ก็มีนักท่องเที่ยวปั่นจักรยานรอบเมือง ต่างชาติเยอะมากค่ะนักท่องเที่ยว เราก็อยู่ในหมวดหมู่ของนักท่องเที่ยวค่ะ บ้านเมืองเขาสวยค่ะ แล้วมันเป็นแปลกตาดีค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นอิฐซะส่วนใหญ่ค่ะ เขาจะไม่ได้ใช้ไม้ ที่บ้านเมืองของที่นี่ที่ฝรั่งเศสเขาจะเป็นอิฐซะส่วนใหญ่ เอ้าไม่ใช่อิฐสิพูดผิด เป็นหินนะคะ ประมาณนั้น พอหลังจากเที่ยวจนค่ำนะคะ แล้วก็มาทานข้าว อาหารที่ขึ้นชื่อที่นี่ค่ะ ก็จะเป็น เป็ดแล้วก็ เป็นถั่วค่ะ เขาเรียกว่า อะไรนะ กาซูเล ถ้าเรียกไม่ผิดนะ เขาเรียกกาซูเล ก็ไม่รู้เรียกผิดหรือเปล่า แต่ว่าอร่อยดีค่ะ รสชาติก็ใช้ได้เลยค่ะ อันนี้เป็น EPC ค่ะ แล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านค่ะ หลังจากทานเสร็จเรียบร้อย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ